สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสมัยที่ผมทำงานอยู่ต่างประเทศที่ดับลินนะครับ มีวันหนึ่ง manager ได้ทัก message มาใน Slack แล้วก็ให้ feedback กับผมโดยตรงนะครับ ผมจำได้ว่าเป็นวันศุกร์ เป็น feedback ที่ค่อนข้างจะซีเรียสเขาบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นั้นเป็นสิ่งสิ่งที่ unacceptable นะครับคือรับไม่ได้คือยิ่งกว่าแย่ว่างั้นเถอะ สิ่งที่เขาพูดถึงที่ manager ผมพูดถึงตอนนั้นก็คือ ผมได้ทำให้เกิด silent failure ขึ้นนะครับ ว่าจึงอยากจะมาขอแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้เผื่อว่าจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นไม่มากก็น้อยครับผม ก็ต้องเล่าเท้าความนิดนึงก่อนว่าตอนนั้นผมอยู่ในสภาพอย่างไรในการทำงานนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีนัก ผมกำลังพยายามที่จะทำงานชิ้นหนึ่งอยู่มาสักพักแล้วเป็นเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ยากและผมทำ ทำไม่ได้ เป็นสิ่งที่เกินตัวผม สิ่งที่ผมพลาดก็คือผมควรจะ escalate ตั้งแต่เนิ่นๆว่าไอ้สิ่งที่ผมกำลังทำนี้มันเกินความสามารถผมนะ ผมต้องการ ความช่วยเหลือ จากคนที่มีประสบการณ์มากกว่านี้ จริงๆแล้วก็มีคนเข้ามาช่วย แต่ว่าก็ โดยลักษณะของของบริษัท culture ของบริษัทนะก็คงไม่มีใครเข้ามาช่วยแบบว่า มากมายขนาดว่าจะเกิน ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็มาให้คำแนะนำว่าลองอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วผมก็ลองไปทำทำตาม คือผมต้องเป็นคนที่ไป drive เองอยู่แล้ว เป็น owner ของของตัวงานตัวนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็ทำไม่ได้ทำให้เกิด เป็น output ออกมาไม่ได้ ถึงแม้ว่า output จะเป็นแค่ดีไซน์ที่ถูกต้องที่ผ่านในการรีวิวแค่นั้นก็เถอะเขาผมก็ยังไม่สามารถทำมันออกมาได้ คราวนี้ ระหว่างที่ผมกำลัง พยายามจะเข็นมันออกมาเนี่ยมันก็เกิดความเครียดเกิดความกังวลมากมาย มีบางวันผมนั่งอยู่เพราะว่าผมก็ทำงานอื่นไปด้วยนะครับ คือมันมีงานที่เกี่ยวกับงานตัวนี้ตัวหลัก แล้วก็งานประจำที่เกี่ยวกับการ support จะต้องไปทำให้ระบบมัน up อยู่เสมอ หรือการ investigate แก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นงานส่วนหนึ่ง เป็นงานหลักที่ค่อนข้างใช้เวลาเยอะเหมือนกัน งาน support พวกนี้ แล้วก็แบ่งงานมาอีกส่วนหนึ่งมาเป็นงานดีไซน์ตัวนี้ คราวนี้ บางวันสมมุติผมใช้เวลา ค่อนข้างเยอะ เงยหน้าขึ้นมาดูนาฬิกาก็ตีหนึ่งไปแล้ว เที่ยงคืนไปแล้ว บอกตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องนอนแล้วล่ะ เพราะว่าเราต้องเก็บแรงไว้วันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามเราเราต้องเก็บแรงไว้ แต่พอจะเข้านอนตีหนึ่งนอนไม่หลับ เพราะว่าหลายท่านคงจะเคยเห็นเวลาเอางานเข้าไปนอนด้วย มันมันนอนไม่หลับนะครับ มันก็รู้สึกกังวลใจบางครั้งครึ่งหลับครึ่งตื่น รู้สึกว่าเอ๊ะเรากำลังทำงานหรือเรากำลังนอนอยู่ ตีสามตีสี่ก็ยัง ไม่ได้นอนหลับสนิทจนร่างกายมัน shutdown ตัวเองไป แล้วก็ตื่นตั้งนาฬิกาปลุกตื่นขึ้นมา แปดโมงครึ่งเก้าโมง โชคดีที่ work from home ก็เลยตื่นสายได้ ไม่ต้องนั่งรถบัสไปทำงานพอตื่นตื่นมาเก้าโมงก็ยัง ร่างกายก็ไม่พร้อม ร่างกายก็ทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ ความเครียดก็ทับถมลงไป นะครับ และวันนั้น ที่ที่ผมได้รับ feedback เป็นวันวันศุกร์ เนื่องจากว่า ผมตลอดตลอดสัปดาห์ก็ใช้เวลามาสักพักทำสิ่งนี้ แล้วพอวันศุกร์ตอนประมาณทุ่มหนึ่งมั้งรู้สึก ผมก็แบบเฮ้ยพอแล้วละมันสัปดาห์นี้ชีวิตจะเอาอะไรมากมาย ผมก็ ออกจากอพาร์ตเมนต์ผม จะเข้าไปในเมืองไปหาข้าวข้าวเย็นกินเฉยๆนี่แหละสักประมาณทุ่มหนึ่งได้มัน manager ก็ message ใน Slack มาถามว่า progress ของสิ่งนี้เป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งตอนนั้นผมแบบ มันประมาณศุกร์ผมใช้เวลาทั้งสัปดาห์มาเกี่ยวกับ กากตรากตรำกับสิ่งนี้มามากมายทั้งสัปดาห์แล้ว พอวันศุกร์ผมได้รับ message มาตอนหนึ่งทุ่มผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเกินไปนะ ผมคิดอย่างนั้น มัน work life balance มันต้องมีบ้าง ซึ่งฝรั่งเขาก็ คนต่างชาติเขาก็ถือเรื่องนี้กันพอสมควรว่า work life balance ถ้าเกิดว่าเกินเวลาช่วงนี้แล้วผมก็มีสิทธิ์ที่จะ ที่จะไม่ไม่ ไม่ respond เป็นอย่างนั้น ผมก็เงียบไปเลย ผมก็เงียบเงียบไปไม่ตอบ วันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่ม แล้วพอวันจันทร์ขึ้นมา ผมก็ได้รับ feedback นี้ตอนวันจันทร์ผมตั้งแต่ข่าวนี้ไม่ใช่ไม่ได้รับ feedback ตอนตอนตอนวันศุกร์เลยนะครับผมวันศุกร์เขาทักมาเฉยๆแต่ว่าผมเงียบไปแล้ววันจันทร์มาเขา manager ผมก็ทักมาว่าเฮ้ยคุณ คุณทำอย่างนี้มาสองครั้งแล้วนะ ผมจำไม่ได้ไปสองครั้งก่อนหน้านี้มันมันคือตอนไหน แต่ผมจำจำได้ตอนครั้งครั้งล่าสุดครั้งสุดท้าย เขาบอกว่าที่ทำ feedback ไปแล้วคุณเงียบหายไปเฉยๆครับผมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า silent failure ก็คือ เงียบไปเลย แต่เงียบไปไม่ได้หมายความว่างานมันเสร็จ เงียบไปเพราะ เป็นลักษณะว่าเงียบไปเพราะว่างานมันไม่เสร็จ แล้วก็ คล้ายๆกับว่ามันจะทำให้คนอื่นมองเข้ามาหาตัวเราคล้ายๆกับว่าเราพยายามจะจะปกปิด จะพยายามจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่พูดอะไรออกไปก็คงจะไม่มีใครถามนะแล้วเรื่องมันจะเงียบหายไปเลย คนอื่นเขาจะมองอย่างนั้น ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมผมตามเรื่องนี้อยู่เพียงแต่ว่าในลักษณะนั้น ในวันนั้นแล้วเนี่ย ผมไม่ไหวจริงๆ ผมอยากจะหยุด ผมก็เลยไม่ respond อะไรใดๆ ซึ่ง manager ผมก็บอกว่ามันมันยิ่งกว่าแย่นะ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเลวร้ายมาก ที่ว่าคุณเป็น ownership ของงานใดๆงานหนึ่ง แล้วคุณไม่ ดูแลมันจนจบ ก็คือการดูแลจนจบเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำให้มันสำเร็จทุกอย่างไป มันไม่มีใครในโลกนี้หรอกครับที่สามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ และ manager เขาก็ไม่ได้อยาก จะให้มันมา push ให้เราทำให้สำเร็จได้ขนาดนั้นอยู่แล้ว สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ผลลัพธ์ครับผม เพราะว่าในการวางแผนของเขาเนี่ย งานของเราเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในข้อต่อเล็กๆของงานใหญ่เนาะ เขาต้องวางแผนว่าถ้างานนี้เสร็จ เขาจะทำงานอะไรต่อ งานนี้ไม่เสร็จเพราะว่า แล้วงานอื่นมันจะทำไม่ได้หรือเปล่า หรือว่าถ้างานนี้ไม่เสร็จแต่ยังทำงานนี้ได้ เขาจะเอางานนี้ขึ้นมาทำหรือเปล่า หรือว่าถ้างานนี้มันไม่เสร็จแล้วไปต่อไม่ไหวจริง เขาจะโยกเอา resource ไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า คือเขาต้องมีวางแผนวางวางแผน โดยยาวทั้งหมดไม่ได้ดูแค่ข้อต่อข้อต่อหนึ่งที่เรากำลังดูอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือ progress และการคาดการณ์ จะเสร็จหรือไม่เสร็จก็อีกเรื่องหนึ่งเขาไม่ได้มาติไม่ได้มา ด่าว่าเราว่าเราทำงานไม่เสร็จเราทำงานผิดพลาดไม่ใช่อย่างนั้น เขาต้องการแค่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมา ซึ่ง มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับคนคนทำงาน ตัวผมเองก็ มีไม่เก่งในด้านใน ทักษะนี้เหมือนกันว่าทักษะของการที่จะต้อง ประเมินตัวเองให้ให้ได้ตามจริงว่ากันเถอะ ผมจะผมไม่ได้ใช้คำว่าอะไร ก็คือโดยมากแล้วเวลาคนทำงานเนี่ยถ้ามีถ้ามีอีโก้หน่อยหรือมีรู้สึกว่าตัวเองทำได้หน่อยมีเฮ้ยเชื่อมั่นในตัวเองมากหน่อยเนี่ย เขาจะพยายามเข็นงานให้เสร็จไม่ว่าในกรณีใด ผมก็เป็นหนึ่งในในลักษณะนั้นก็คือถ้าบอกงานห้าวัน วันที่สี่ไปแล้วยังยังไม่แน่ใจมันจะทำไม่เสร็จ เราก็ยังคิด เข้าข้างตัวเองตลอดว่าเฮ้ยอีกอีกวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยว ใช้เวลาเจ็ดแปดชั่วโมงไปเลย นอนให้มันตีหนึ่งตีสองไปเลย มันต้องเสร็จนะพยายามจะเข็นมันให้เสร็จ ซึ่งมันความจริงมันมันไม่ใช่ คนที่เก่งจริงๆอ่ะ ทำไมเราถึงทำอย่างนั้นทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นดีกว่า เพราะเราคิดอย่างนั้นเพราะเราไม่อยากจะให้คนอื่นมองว่าเราไม่เก่ง เราไม่อยากจะให้คนอื่นมองว่าเราทำงานไม่เสร็จ เราอยากจะเข็นมันให้เสร็จไม่ว่าเราจะต้องทุ่มเทเวลาเท่าไหร่ก็ตาม แต่จริงๆแล้วในสายตาของของ manager ของคนที่รับงานจากเราเนี่ย คนที่เก่งจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ว่าทำให้เสร็จ ความเก่งอีกแบบหนึ่งก็คือ ความเก่งที่รู้ว่าตัวเองทำได้แค่ไหน และรู้ที่จะ รู้เวลาที่จะ escalate ว่า เอ้ย กำหนดการห้าวัน วันนี้วันที่สามแล้วผมรู้สึกว่า blocker ตัวนี้มันใช้เวลานานเกินกว่าที่นานเกินไปที่ผมคิดตั้งแต่ตอนแรก ถ้าตัวเนี้ยเย็นนี้ผมยัง solve ไม่ได้ ผมว่าห้าวันนี้มันไม่น่าจะเสร็จ นั่นก็คือความเก่งอีกแบบหนึ่งซึ่งหาหาได้ยาก ผมเริ่มทำงานมาหลายสิบปี ผมผมเริ่มจะเรียนรู้ pattern ว่าคนที่เก่งจริง ๆ เนี่ย การทำงานเขาจะไม่ไม่ร้อนรนคือเขาจะไม่แบบว่าเฮ้ยเวลาใกล้ถึงแล้วจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องพยายามดันให้มัน ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเยอะๆพยายามจะแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้ให้ได้ คนที่เก่งจริงที่ผมเห็นในใน senior ของผมนะครับที่ principal engineer ก็ตาม เขาจะมี step ของเขาเขาจะทำงานนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทางงานตรงนี้เขาประเมินว่าแค่นี้ออกมาถ้ามันไม่เสร็จเขาจะมีเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่เสร็จ ทำมี dependency อะไรเกิดขึ้นใหม่ มี information อะไรใหม่ขึ้นมาที่ทำให้เขาทำไม่เสร็จ แต่เขาจะไม่ร้อนรนวุ่นวายว่าแบบเฮ้ยทำไมตัวเรามันแย่ตัวเรา เขาจะมี step ของเขาไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะไม่กดดัน แล้วเขาจะไม่เครียด เขาจะทำงานไปเฉยๆของเขา แล้วเขา productivity เขาจะสูง เพราะว่าเขาไม่เครียดเขาไม่ร้อนรนเขาไม่เขาไม่วุ่นวายในการที่จะทำทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้พร้อมกันเยอะๆ ผลก็คือ productivity เขาสูงกว่าเราเยอะ สำหรับคนที่ไม่เก่งจริงอย่างผมเนี่ย เวลาจะทำอะไรก็มัวแต่ มัวแต่มองมัวแต่กลัวว่าคนอื่นเขาจะคิดว่าเราไม่เก่ง เราก็ต้องทำอะไรเยอะๆไว้ก่อน อะไรที่บอกว่าเราจะทำได้ แล้วก็พยายามจะดันให้มันให้ให้ให้เสร็จให้ทำได้ไม่ว่าในกรณีใด ซึ่งซึ่งมันมันไม่ใช่ คนที่เก่งจริงเขาเขาเขาดูว่าเมื่อไหร่จะ say no เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะบอกว่ามันไม่ใช่ เมื่อไหร่ว่าจะบอกว่าพอเมื่อเขารู้ว่าเมื่อไหร่ คนที่เก่งจริง รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะบอกว่าเขาไม่รู้ นะครับผม ซึ่งอ่าตอนนั้นแหละ ก็ manager เป็นก็ feedback ผมมาว่า อัปเดต progress นะ เสร็จไม่เสร็จไม่ว่าไม่เกี่ยวกัน เสร็จไม่เสร็จบอกมา blocker อะไรบอกมา แต่คุณต้องอัปเดต progress คุณอย่าหายไปเฉยๆ ถ้าอัปเดต progress บอกว่าไม่เสร็จยังทำอย่างอื่นได้ บอกว่าไม่เสร็จยังเอา resource มาเพิ่มได้ บอกว่าไม่เสร็จยังเลื่อนเวลาได้ แต่ถ้าเงียบหายไปเฉยๆเขาไม่รู้จะ ไม่รู้จะไปยังไงต่อมากันเถอะ นั่นเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อนะครับที่ผมกำลังพูดถึง silent failure ตัวนี้ผมก็ยังมีประเด็นอีกสองประเด็นที่ผมจะอยากจะพูดถึง พูดถึง silent failure ไปแล้ว อันนี้พูดถึงประเด็นอีกประเด็นหนึ่งว่าทำไม manager ผมเขาต้อง เขาต้องมา ถาม Slack เอาตอนทุ่มหนึ่งวันศุกร์ ผมเข้าใจว่า work life balance เป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคนทุกคนต้องการทั้งนั้นแหละ แต่ว่า แล้วแต่ลักษณะงาน งาน software engineer โดยเฉพาะงาน software engineer project ผมที่ service มัน live อยู่บน production ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไอ้คำว่า work life engineer มันไม่ได้เลือกได้ในทุกโอกาส บางครั้งมันจะมีแหละว่าสิ่งที่คุณต้องเข้าไปทำตอนที่นอกเวลางาน มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าเฮ้ยมันนอกเวลางานแล้ว แล้วผมไม่ทำสมมุติเป็นพนักไอ้ software engineer ของแบงก์เนี่ย service แบงก์ล่มขึ้นมา คุณบอกว่าตอนคืนผมไม่เข้าไปทำงานมันก็ไม่ได้ เพราะชีวิตอีกหลายชีวิตก็ ก็พึ่งพากับ service ของคุณใช่ไหม คราวนี้ ย้อนกลับไปถึงว่า manager ผมติดต่อผมไปวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่ม เหตุเพราะว่า โปรเจกต์กับผมมันมีมันมี development site อยู่สอง site site ของ Seattle กับ site ของดับลินที่ไอร์แลนด์ นะครับแล้วคราวนี้ ถ้าเกิดว่ามีการประชุมอะไรเกิดขึ้นเนี่ย แล้วอยากจะมีทั้งสอง site เข้าประชุมพร้อมกันเนี่ย time zone มันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นบางครั้งมันไม่ได้ทุกวัน บางครั้งคนที่อยู่ในระดับ manager หรือ director หรือคนที่ต้อง communicate ระหว่างทีมเนี่ย เขาอยากมาประชุมตรงกันเขาจะเลือกเวลาไหน ถ้าเป็นตอน เย็นๆหน่อย ของทางดับลินมันก็จะเป็นตอนเช้าๆของซีแอตเทิลสมมติ ถ้าเกิดจะเอ้ยจะช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงของซีแอตเทิล มันก็จะประมาณ สิบเอ็ดโมงมันตรงไหนหก เจ็ดมันก็จะตอนเย็นๆของไอร์แลนด์ก็คือเขาจะเลือกเวลาที่มันมันคาบเกี่ยวกันว่างั้นเถอะซึ่งซึ่งเป็นไปได้ว่า เวลาที่มันคาบเกี่ยวที่จะได้ทั้งคนทั้งจากดับลิน คนทั้งจากซีแอตเทิลมาเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่ไม่ค่อยดีต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาที่ดีของซีแอตเทิลมันก็ไม่ใช่เวลาที่ดีนักของคนที่ดับลินก็อาจจะเป็นตอนหนึ่งทุ่มสองทุ่มอะไรก็ว่าไปนะครับผม ก็ด้วยเหตุนี้เขาก็จึงมีการ มีบ้างบางครั้ง ที่บางฝั่งจะต้องยอมว่าให้เข้าประชุมใน ในเวลาที่ไม่ค่อยดีนักในฝั่งหนึ่ง แต่ว่าได้คน engineer จากอีกฝั่งหนึ่งมาเยอะมาช่วยกันรีวิวมาช่วยกันออกความเห็นในประชุมนั้นนะครับผมจึงไม่แปลกที่ที่จะมีการประชุมหรือการอัปเดต progress กันเกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังหนึ่งทุ่ม ครับผม ก็เป็นเข้าใจเป็น nature ของของของบริษัทของเป็นการ nature ของ different time zone นะเนาะมัน มันก็พูดยากว่า work life balance ตัวนี้มันมันมันควรจะเป็นยังไง เพราะว่ามันมันเป็นอย่างที่มันเป็น <laughs> ผมไม่รู้จะใช้จะใช้คำอื่นไงคือในโลกของความในโลกของอุดมคติมันก็ใช่แหละไอเดียแหละ work life balance ผมนอกเวลางานผมไม่อยากทำงาน แต่โลกความเป็นจริงที่คุณมี development site อยู่สอง time zone เนี่ยคุณคุณจะทำยังไง คุณจะเลือก ใช่ไหมมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นนะ business ก็คือ business สุดท้ายแล้ว business ก็คือคนที่จ่ายเงินเดือนเราแค่นั้นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าไอ การมา track progress ผมตอนวันศุกร์หนึ่งทุ่มเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า เขาไร้เหตุผลนะผมเข้าใจ ซึ่ง manager นี้เป็น manager ที่ดีดีมากครับ คนนี้เป็นเป็นคนตุรกี เป็น manager ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ทำไมถึงผมถึงบอกอย่างนั้น ก็จะมาอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ประเด็นของการเตือน จะเห็นได้ว่า manager คนนี้เตือนผมผ่าน Slack หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมและเตือนผมนอก cycle นอก cycle หมายความว่าคือไม่ใช่ ไม่ใช่การประชุม one on one ไม่ใช่การประชุม performance appraisal ไม่ใช่การประชุม review performance ของผม เป็นการ Slack ผ่านว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันมันแย่นะ อยากให้ปรับปรุงตัว นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายนั่นหมายความว่าเขาเขาอยากให้เราปรับปรุงตัวจริง ๆ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่อีกลักษณะของโปรแกรมเมอร์ manager อีกลักษณะหนึ่งถ้าคุณเคยเจอ manager อีกลักษณะหนึ่งคือไม่ได้พูดเลยเลย แต่จดอย่างเดียวเลยจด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 โอ้คุณทำอันนี้ว่าจดจดจดพอถึง performance appraisal บอกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามคุณผิดคุณผิดคุณผิดแล้วเราก็งงเอ้ยแล้ว อ้าวแล้วคุณเห็นผมทำผิดแล้วทำไมคุณไม่เตือนผมแต่ตอนนั้นนะทำไมคุณมา มาปล่อยอะไรมา สามสี่เดือนมาถึงตอนนี้แล้วคุณค่อยบอกเห็นว่าอย่างนั้นแย่แย่กว่าเยอะ แต่ manager คนนี้ดีดีมากๆ เป็น manager ที่ที่สนิทกูกินกินเบียร์กันบ่อยหลังหลังเลิกงาน เขาเขาเตือนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเตือนเตือนไม่ได้ไม่ได้เตือน Public คือเตือน Slack Message ตรงๆไม่เป็น private เขาอยากให้เราปรับปรุงตัว พอเราปรับปรุงตัวหลังจากนั้นไปปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ถูกเขียนอยู่ในรายงานใด ๆ เลย ไม่ได้อยู่ใน performance review ไม่ได้อยู่ใน meeting ของอะไร เป็นการเตือนว่าเฮ้ยปรับปรุงนะ เหมือนเพื่อนว่าปรับปรุงเถอะ ถ้าปรับปรุงมันก็ดี จะเห็นได้ว่าคนที่หวังดีกับเราจริงเขาจะเตือนเรา ก่อนที่มันจะถึงจุดที่มันแก้ไม่ได้ แล้วก็จะเตือนเราในลักษณะที่ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องมี record อะไรเป็นหลักเป็นฐานนี่คือคือสิ่งที่ดีเขาเตือนอยากให้เราปรับปรุงตัว นะครับผมนี่ก็เป็นอีก observation หนึ่งของ manager คนนี้ซึ่งผม บอกเต็มปากว่าเป็น manager ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยร่วมงานมาเลยครับผม ก็ ลักษณะนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมว่า เวลาทำงานนะ คือผมพูดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะแก้ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนวันนี้ผมไม่มี silent failure นะผมก็ยังมีอยู่ <laughs> สิ่งที่ผมพูดมาต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แก้กันได้ง่ายๆ ไม่ใช่ว่ามาอ่านหนังสือเฮ้ยมีโลกสวยอ่านหนังสืออ๋อต่อไปเราจะไม่มี silent failure นะแล้วจุดแล้วคุณก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งมันก็ไม่ใช่ครับของพวกนี้มันใช้เวลาฝึกกันนาน ผมก็ทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางครั้งผมก็แบบก็มีมีเหมือนกันปัจจุบันนี้แหละที่ผมเห็นบางงานแล้วเออ ช่างแม่งเถอะ <laughs> มันมันเป็นสิ่งที่ทำให้ยาก ทำให้ปรับปรุงได้ยาก แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้ aware ไว้นะครับว่าในมุมมองของของ manager เนาะ อัปเดต progress ไป เสร็จไปเสร็จบ้ากันอีกเรื่องหนึ่งอย่าอย่าหายอย่าหายไปเลย take ownership ของงานของเรา มีชื่อของเราอยู่ บอกไม่เสร็จก็บอกไม่เสร็จผมทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้ นะครับผม แค่นั้นแหละครับ ขอบคุณครับ